สวัสดีเหล่า Survivor ผมพายหม่องเดวิดวิตตินเฟีย ช่วงนี้ผมกำลังมีความสุขกับซีรีส์แล้วก็มังงะที่ผมตามอ่านอยู่ในเว็บบอร์ด อ่านอะไรในเว็บบอร์ดวะฟังเขา spoil เหรอ มังงะนะเว้ยไม่ใช่นิยาย และในขณะที่ผมกำลังมีความสุขกับการทำเรื่องไม่เป็นเรื่องอยู่นั้น มันก็มีอะไรบางอย่างมาสะกิดหลัง
ห้องน้ำเนี่ย
บอกว่ามึงต้องกลับไปทำคลิปได้แล้วนะนี่มันเจ็ดวันเข้าให้แล้วอ่ะผมตอบตกลงกับตัวเองที่ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่
ไม่ห้องกระจกเนี่ย
และมันก็กลายเป็นคลิปคลิปนี้ฮะ ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ ใน DayZ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาผจญภัยใน map ใหม่ผมไม่รู้ว่ามันใหม่แค่ไหน
ฝาก ฝากของ
แต่น่าจะใหม่กว่ากางเกงในที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ นั่นก็คือ map อานาสตาร่ากูอ่านซะไทยเลย
สปอนเนอร์
กับเหล่าแก๊งนักผจญภัยที่ไม่ค่อยจะอยากมีบ้านอยู่กันสักเท่าไหร่ แล้วเรามาดูกันว่า part นี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับอะไรกันบ้าง Let's fucking go
ไปไปไปเรา
ไปดิ
พร้อมยัง
อยู่บน airfield หรือเปล่าวะเนี่ย
จะมืดแล้วเนี่ย
ในตอนนี้พวกเราอยู่ด้านบนสุดของแผนที่ ที่ที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งของบังเกอร์ และเป็นเมืองใหญ่เพราะงั้นเข้ามาถ้าใครคอมไม่แรงคือหน่วงชิบหาย
ไอ้เครื่องบินใหญ่เนี่ยอยู่ใน map มันมี
และที่คนส่วนใหญ่เขามาบังเกอร์กันเนี่ย เพื่อมาเอาชิ้นส่วนเอาไปทำชุด exosuit ชุดที่ใส่แล้วคุณจะสามารถวิ่งได้โดยที่
ใน map
stamina เต็มหลอด แม้ว่าคุณจะแบกของหนักเท่าไหร่ก็ตาม
ให้มันโชว์ไหมอยากรู้มัน
หมอโดนยิงตรงไหนวะ
ลานโล่งเลยพี่
ที่วงกลมไง
เอ้ยพี่หา
เจอแล้ว ข้างหน้า เฮ้ยใครใครใคร
อะไรวะ
ตาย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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมผมนั่งพันแผลอยู่เนี่ย
เอ้าไปยิวเหรอ
โอ้ยิงกูตายอีก มาเลยมาช่วยพันเลยเชี่ย อะไรอ่ะ
ถอดกาง
ไม่ได้ใส่กางเกงนะเนี่ย
ผมก็ ผมเห็นมันถอดกางเกงอยู่
นั่งไม่เห็น
ผมเห็นมันวิ่ง
โอ้หรอชีวิต
โอ้ยผีเพียบเลย โอ้ยโอ้ย
เข้าเข้าไปในข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
โอ้โห
เดินจะลงน้ำรูนเลยวะ
อันนี้วันนี้ผมวิ่งมานะ ผมวิ่งมานะวันนี้ผมวิ่งมา
เออเดินรองเท้ารูดเลย
อันนี้โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
ไม่ได้ดิ รองรองเท้ารองเท้าบัง
ไอ้ผีหัวควาย
ให้อยู่ไอ้ ฉีดให้แล้วไม่
ยิงกูอีกไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ดูกางเกงเลยอ่ะเกิน
อ่าตึกอพาร์ตเมนต์มันจะเหมือนมันมีตึกเดียวนะ ตรงใจกลางเนี้ย
อ๋อใจกลางเลยใช่ไหม
หามุมดิหามุมดิตึกอพาร์ตเมนต์สูงสุดอ่ะ
มันอยู่ชั้นรอง top ชั้นรองสูงสุด
ลองดันฟ้าใช่ป่ะ
อีกชั้นชั้นที่สองพี่ นับจากชั้นแรก ชั้นที่สองเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะเห็นละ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 มันเล็งพวกเราอยู่มันเล็งพวกเราอยู่ มันมันกลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
เฮ้ยผมพลาดไอสัตว์เอ้ยถือ เอส เค อยู่เมื่อกี้สับปืนไม่ทัน
สามร้อยบอกว่าเออหน้าสามร้อย
กี่ชั้นชั้นชั้นที่เท่าไหร่นะรองจากข้างบนอ่ะ
ชั้นที่สองเลย
ชั้นที่สอง
ข้างบนเลยนะหนึ่งสอง
ใช่ใช่ใช่ไม่นับด่านฟ้า
อืมไม่ลงดันฟ้านะ
ไม่ล้มด่านฟ้า
ห้องขวามือขวาสุดมันเข้าไปข้างในแล้วน่าจะตรงตรงกระได
งั้นไม่
เออมันต้องเป็นอะไรขึ้น
ลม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 ชาร์จเลยขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
สวย
ยังยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
สวยสวยสวย ฮะ
ล้มแล้วเอาหัวเมื่อกี้
ยังไม่ล้ม ล้มที่ไหนมันยิงยืนกูยังเห็นหัวมันอยู่เลยเนี่ย
มันตายแล้วตัวหนึ่ง มีสองตัว
พี่ยิงไม่ยิง
ตายตายแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้เข้าหัว
อ่า อ่าโอเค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 พี่
อยู่ห้องขวาสุดแล้วตอนเนี้ยมันนอนอยู่
โอเคพี่ห้องขวาสุด
แป๊บนึงแป๊บนึงแฟนโทรมาแป๊บนึงแป๊บนึงเล็งเล็งรอไว้ด้วยโอ้โห
โอ้ยเอ้ย มึงยืนผิดมุมไอ้ยิ้วกูเล่นไม่ได้
เฮ้ยมันโดนยิงเนี่ย
ฮัลโหลครับ ไม่ได้วางมัน
มันยิงใครไม่รู้
หืม
มีจริง
เนี่ยนะ
อาจจะมีอีกสองนะ
เนี่ยยิงอีกแล้ว
เฮ้ยเสียงยิงกันแล้ว
ยิงแล้ว
เออแป๊บแป๊บนึงนะเองมันมันกำลังช่วงพีไทม์ แป๊บนึงนะ
เขาเห็นเลือดมันสาดนะมันยิงกับใครไม่รู้อะห้องนั้นอะหรือว่าใครวิ่งไป
เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บนึงนะเอง
ยังไงใจอยู่ยังไง
ครับ
ผมขึ้นตึกก่อสร้างด้านหลังตึกมันนะ
มามามา
โอเคโอเค
พี่นำดีกว่าวะผมพี่นำดีกว่า
อ่า เราอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย ห้องนี้มีประตูว่ะ
เฮ้ยมันมันเดินอยู่มันเดินอยู่ไปตรงกระไดแล้วมันเดินลงกระไดแล้ว
ลงบันไดหรอพี่ดูดูบันไดไว้
มีคนจากตึกฝั่งนู้น
ก็บอกแล้วมันโล่งไป
ซื้อที่ไหนก็ได้ซื้อมารถ
โดนปะ
ไอดีบอะ
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ย
อยู่
ไม่เอากี่สี่ฟองปะ
ระเบิดพี่ถอยถอยปาปาระเบิดเข้าไปดิ
หาอยู่หาอยู่
ถอยพี่ถอยถอยถอยให้ผม
อ่าลงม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 า
ไม่เดี๋ยวขึ้นไปด้วยเดี๋ยวขึ้นไปด้วยเดี๋ยวไปสามคนเลย
เอาไป โอ้จะถึงอยู่แล้วเนี่ย
ไปสามคนเลย
ตอนนี้พี่อยู่ตึกก่อสร้างสูงๆเลย
เอ้าเหี้ยเอ้ย กลางมือดิซัด เกเนตเอา
เองอยู่ไหนกัน ปาระเบิดไปหนึ่ง
ทิ้งทิ้ง
อยู่ใกล้ใกล้หอนาฬิกา
ทิ้งทิ้งปืนไว้ไว้ที่พื้นแล้วก็บอกกันนะพี่
ผมกำลังไปขึ้นไป
ล็อกล็อกไว้นะล็อกไว้นะ
เดี๋ยวยัง
ยัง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 
โอ้ยตึกนู่นเลยวะ
พี่พี่พี่ห้องนี้มีมีกลิ่น
แม่งมีทุกห้องเลยว่ะ
กินด้วย
พี่
ผมกำลังไปขึ้นไปนะ
เปิดประตู
หนึ่งสองเปิด
ไม่ก็ห้องน้ำนะระวังนะ
กำลังปีน
ไม่มีไม่มีเคลียร์ห้องนี้เคลียร์
ลองไปดูห้องดานฟ้าที่มัน
เอสวี
อยู่อยู่ตอนแรกอะ
เก้าแปด โอเคพี่
เฮ้ยเอวีเหรอ
อื่นก็มีนะยิง
ไหนอะ
เอสวี เอส วี เอส วี
วิ่งขึ้นมานะฮัลโหล
โอเคโอเคโอเค
วีเก้าแปดนี่มัน drop ไว้เหรอ
มัน drop ไว้พี่มีมีมีควันมีเสียงศพมีเสียงศพ
น่าจะแบกไปไม่หมด
มีเสียงศพบนหัว
มีศพด้านบนด้วย
ไม่ใช่มันยังยังไม่เจอศพเลยพี่
โอเค
ชั้นบนปะชั้นบนนั่นอีกชั้นหนึ่งอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ศพมันอยู่ด้านบน
มันบนไปเลยวิ่งเลยมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยไม่งั้นมันเข้าก่อนเรา
ตายไอ้เหี้ยยิงมันดิ
ผมสลบผมสลบไอ้เหี้ยศพคุณตันกระสุนไอ้เหี้ยผมพลาด
ยิวเป็นไงเดี๋ยวมึงละไอ้น้อง
เพื่อนสลบ
ผมโคตรเสียสละผมวิ่งขึ้นไปก่อน
ยุถอยก่อนยุถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ลงมาพี่
ไอ้เหี้ยอาหารก็หมด
เอ้าฟันหมองไม่ตายเหรอ
ผมไม่ตายไม่ตายเลือดเหลือขีดนึง
โอเค
ผมจะผมจะปักยาแล้วชาร์จผมจะปักยาแล้วชาร์จ
โอเค
ระเบิดอะ
อ๋อ
มัน
มีใช่ป่ะ
มันก็สลบเหมือนกัน
สลบพี่มันสลบ
มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วไอ้ยูขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไป
ยิงมันดิ
เมื่อกี้ผมยิงแรกกับมันอยู่
ขวาขวา
โอ้ยยิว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 
สวยซ้ำ
เกือบโดนกูตายแล้วยิวเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ของหนึ่งของออกออก
ดึงของ
โอเคพี่โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมวิ่งขึ้นไปอะผมยิงแรกกับมันอะไอ้เหี้ยเลือดสาดต่าง
มันมันมันวิ่งตามไม่ได้ตอนนี้คุณวิ่งขึ้นไปผมวิ่งตามไม่ได้จริงๆว่ะ
ของลุ้นของลุ้นถือไว้ก่อนนะของลุ้นถือไว้
ตึกไหนวะ
พี่
ตึกไหน
เอ่อตึก ตึกอะไรวะ
อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์อะพี่ใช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 ่
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับเคนเหลืองอะหมอเสื้อลุ้นก็
พานพานดึงเพจดึงของออกจาก
ดึงมาแล้วดึงดึงมาแล้วอะไรที่รูนผม
ของต้องถือดิของรูนต้องถือดิ
ไม่
อ๋อถือดึงของออกก็ได้
ดึงของออกจากจากของรูนแล้วพี่ เชื่อกูกูจะหิวตายกูหิวตาย
มึงรู้แล้วเนี่ย
กูจะหิวตาย
เหลืองเลยพี่
แถวเรามันก็สงบสุขดีเหมือนกันนะนี่
ชีวิตมันปลาย
เออวันปลายจริงพี่เป็นนักรบมาทั้งชีวิต
ฮันเตอร์สะพายข้าง
ปีสุดท้ายของชีวิตมาเป็นนักตกปลามืออาชีพก็ไม่เลวนะ
อดีตทหารรับจ้างอะไรแขวนปืนละ
เออ
ใช้ชีวิตอย่างสงบ
เดี๋ยวผมเอาไปเขียนพล็อตหนังเลยนักตกปลามือฉมังอดีตทหารรับจ้างสุดโฉดนี่
เอ้ยมันร้องใครวะ
ขอหย่ำหน่อยจะคำ
มีคนจะมาแน่นอน
แต่
ปลานี่มีเครื่องหมายฮารานไหมครับปลานี่
มีแต่เครื่องหมายมอกครับปลา
มอก นี่มันมันไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเนี่ย อุ้ยปลาโคตรหลอยเลยพี่
ปลาโคตรลอย ริมเลยริมเลยริม
ไม่ใส่ชุดชุดยาวใช่ไหมเพื่อนเนี่ย
เออเออชุดยาว
หมอดิหมอใส่นั่นนะชุดแบบจีอะ
มันเจ็บหนักแน่เลยพวกนี้
ใครใครเดินอยู่ริมเขาพวกเราใช่ปะ
ผม
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ เอ วี ดี เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
มีตัวยิงตัวยิง ไปแล้วไปแล้ว
โดนแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงไหนวะ
ตรงไหน
ลงไปข้างล่างอะ
อามขาว
ยิงข้างบนหรือยิงล่างเนี่ย
ผมอยู่ข้างล่างไอ้ตรงนี้นะไกลๆนะ
มันล้มอยู่ตรงเนี้ย
ร้อยร้อยพี่น้อง มีคนยิง
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างยิงมา
ข้างล่างข้างล่าง
ผมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหามันให้เดี๋ยววิ่งหามันช่วย
ผมเข้ามา
มองโยกใช่ไหมเนี่ย
นี่ผมโยกอยู่ข้างล่างอ่ะโดดไม่ได้โดดไม่ได้โยกได้อย่างเดียว
ไอ้
สวยสวยสวย อุ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
มีตัวนึงมีตัวนึงสลบลงมาเร็ว มีตัวนึงผมยิงผมสลบผมก็มันสลบเร็วๆวิ่งลงมา
ผมยิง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  ผมยิงตายตัวนึง
นะเอ้ยสวย
ตัวต้นไม้นี่ปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กระเป๋าใหญ่กระเป๋าก็สิบ ตายไปไปวิ่งวิ่งวิ่งยัดวิ่งยัดมันจะตายแล้ว
ตาย
ผมผมจะตายผมจะตาย วิ่งยัดเลยวิ่งยัดเลย
มีตัวเปล่าวะ
ตรงผมอีกตัวนึง
ยัดวิ่งยัด
สลบหนึ่งสลบหนึ่ง ตาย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 สองตายสองผมยิงตายสองแล้ว กระเป๋ากระเป๋าแปดสิบกระเป๋าแปดสิบ
เอ้ยกระเป๋ากระเป๋าเก้าสิบตายยังไอตัวไอกระเป๋าอ้วนๆอ่ะ
ตัวไหนวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเช็คตัวแรกให้เดี๋ยวเช็คตัวแรกให้ไอตัวไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวคนละตัว
ส่วน เอ็ม โฟร์ เพื่อนเอาปะ
เก็บเก็บไม้หมดนะ
คุณไอไอคุณจะขึ้นไปอยู่ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะขึ้นไปอยู่ใช่ปะเดี๋ยวผมฝากกระสุน เอ็ม โฟร์ ไปให้เขาด้วย
เต็มไหมล่ะ
ชุดเดียวก็พอมั้ง
เต็มละชุดเดียวอ่ะ
ใครวิ่ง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 
ผมผมผมอยู่ตรงตีนเขา
อ่าได้ยินเสียงละ
วิโต้เล่นวีก้าเดี๋ยวเอา
ไม่ได้เล่นวีก้า
น้ำเกลือขอบคุณครับ
เอเค
ผมอยู่บ้านแดงแล้ว
ได้ต้นไทรอ่ะ
เชี่ยกูหลง
ใครเปิดประตูอ่ะ มีใครเปิดเปิดมีใครเก็บของปะเปิดประตูเมื่อกี้
มีเนี่ยเพื่อนเนี่ยผมทิ้งของอยู่เนี่ย
ข้างข้างหลังเรานะอยู่ทางนี้นะ
ทางไหน
เนี่ย
นี่เหรอ
เพื่อนมีมีใครมีใครถึงบ้านยัง
อายุหลังหลังบ้านเนี้ย
รออะไรอ่ะ
ไปดูดิกันดิไปดูกันดิ
อันนี้บ้านไหนวะ
บ้านนู้นบ้านดำตรงข้างค่าย
เปิดไม้มาเลยสุกเปียด
เข้าหลังนะนี่วิ่งไปทางหลังนะ
ใครเนี่ยชุดไอ้ชุดกระเป๋ายาวเนี่ย
พี่หมอหรือเปล่า
เอ้าใครวะอ๋อเด็กหน่อยนี่นี่ไงบอกแล้วอุ้ยเหี้ยตกใจ
ไม่ตอบคุณซัดว่างั้นน่ะ
เห็นไหมยิวบอกแล้วมีคน
โอ้ยเหี้ยพี่โปเปล่าวะกูผมถามจริงพี่โปเปล่าวะ
มันเปิดประตูกับหยิบของ <laughs> ก็ได้ยินอยู่
ยังไม่ได้ยินเสียงเลยพี่หูดีที่ผายเลย
ใครเดินนะ
อย่างเนื้อเลย
เนื้อป่ะ
เอาดิเอาดิ
ปิดตู้แน่
นี่นี่ใครใครอยากได้
ผีตู้แน่ผีเข้าหลังเอาตบกูแล้ว เดี๋ยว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 
ปิดตู้ก่อนเดี๋ยว
เอาไงเราหรือว่าเราต่อตรงนี้
ใครมันย่องเข้าบ้านแดงเนี่ย
ผมสลบผมสลบผมสลบผมยิงโดนมันอยู่
โอ้ตายปะ
ตายไหม
ผมผมไม่ตายผมไม่ตาย
มันตายไหมมันตายไหม
เอ้ายิงผมทำไม โอ้โหโคตรรั่วเลยเนี่ยกูสายิงให้
ผมลุกผมลุกผมลุก
ตายอะ
ผมลุกผมลุก
ตาย
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตายไอ้เหี้ยชีวิต โดนเพื่อนยิงกี่รอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ผมเป็นแสงเก่งผมก็เลยยิงแม่งเลย
ผมไม่ดูอาร์มเลย
มันดูไม่ทัน
คิวแล้วผมต้องไปยิงมันหมดไปแม็กหนึ่งเมื่อกี้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดของเพื่อนก่อนถอดของเพื่อนก่อนเซิร์ฟจะรี
มีใครมีใครตายไหมเนี่ย
ผม
ตายหนึ่งพี่
ยิงไก่
วัดมายิงวัดกับผมว่าโดนตายเลย ก็เมื่อกี้มันมีเกาะเพจอยู่ให้หรอ
เดี๋ยวผมเดินดูรอบๆไอ้ข้างๆก๊อกกินน้ำก่อน
ไหนตัวไหนมีเกาะบ้างเนี่ย
ในศพพี่
ลูนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีมีใครเดินในแถวเขตก่อสร้างบ้างเห็นเหมือนผ่านไปสองคน
ไม่มีไม่มี
มีอันนี้อยู่ฮันติ้งอ่ะ ข้างในสถานีโรงพักอ่ะ
คนคนคน
ใช่ใช่ใช่คนคน อยู่อยู่เขตหน้าโรงพยาบาล สามคนน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งสามคนสามคน
ผมแล้ววิ่งไปผมแล้ววิ่งไป
กำลังไปช่วย
ตายตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
อยู่ในบ้านดำอยู่ในบ้านดำอยู่ในบ้านดำเห็นแล้วอยู่ในบ้านดำอยู่ในบ้านดำ
โอเคโอเคโอเค
ตายสองตายสอง
สวยสวยสวย
อยู่อยู่ในบ้านดำ
ยังอยู่ใช่ไหมยังมีอยู่
อันนี้ผมซ้ำอันนี้ผมซ้ำผมซ้ำกำลังไปกำลังไป
บนเขายิงมา
อยู่ออก
ดำดำ
ระเบิดอยู่ล็อกไว้
บ้านดำ
อยู่มึงล็อกไว้
หลังนี้ใช่ปะ
มันมองนี่อยู่ข้างหลัง
ใช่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 
ยิงยิง
เดดซอน
ตายคู่ไอ้เหี้ย
มันตายมันตาย
สวยสวยสวย
ตายคู่เมื่อกี้
บนเข่ามาบนเข่ามีนะบนเข่ามีนะ
โอ้โหเฮ้ยอาเจ็ดร้อยไอ้สัตว์
ขอได้ไหม
เอาเลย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 
ขอได้ไหม
เอาเลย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 ผมไม่ใช้ผมไม่ใช้
เจ็ดร้อยอะไรวะอุ้ยเฮียดีดีมอาร์เจ็ดเก้าไม่หรอทางบุ๊อ่ะ
งั้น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 เดี๋ยวบอกไปดู
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย เอ็ม เจ็ดเก้า
บ้านแดงบ้านแดง
เออ เอ็ม เจ็ดเก้าเองไงอยู่ในนั้น
มาไปแล้วเนี่ยไม่เห็นเลย
มันเอามายิงเล่นแล้ว
เราเอ็ม เรา เอ็ม เจ็ดเก้า พี่ดอทไปแล้ว ว่ามันหนีนะถ้ามันได้
อยู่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 ข้างในอยู่ข้างในระเบิดดิ
กำลังไปเสริมกำลังไปเสริม
เฝ้าเฝ้าประตูอีกฝั่งนึงเฝ้าประตูอีกฝั่งนึง
อีกอีกประตูอีกประตูอีกฝั่งหนึ่งผมไม่นี่ไว้ ล็อกไว้อยู่
พี่หมอหรือเปล่า
มันยิงผมสลบสลบมาเข้าเลยเข้าเลย
เฉยแรง
ใครยิงใครยิง
ใครใส่กางเกงขาสั้น ตายหนึ่ง
กระเป๋าแดงใคร
กับมี
กระเป๋าแดงพี่ดอท
หลัง
กระเป๋าแดง
หลังบ้านใครหลังบ้านใครแถวกินน้ำกระเป๋าแดงใคร
เพื่อนเพื่อน
อ๋อเพื่อนเหรอ
กระเป๋าแดงพี่ดอท
โอเคโอเคโอเคเห็นใส่กางเกงตกใจ
บอกแล้วเพิ่งใส่กางเกงดิ
กางเกงขาสั้นเนี่ยเอาไปใส่ก่อนดิ
ใส่ใส่ใส่ขาสั้นใส่ขาสั้น
ตกใจพี่ผมไม่ค่อยได้ยินเมื่อกี้ พี่
เฮ้ยใครยิง
ใครยิง
ใครยิงวะ
ก๊อกน้ำก๊อกน้ำเลย
ไม่ไม่เลย
ไม่มันวิ่งมันมันวิ่งไปค่าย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 มันวิ่งผ่านไปค่ายไปแล้วคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์อะไรทหาร
โอ้ยยัดแม่เสีย
มันตายเปล่าไม่รู้นะ
ตายแล้วตายแล้ว
สวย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  ตึกเราอะนะ
นี่นี่นี่สองตัวสองตัวเออเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย
ตึกนั้นตึกนั้นตึกแดงตึกแดงตึกแดง
วิ่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เอาเห็นแล้ว
เออใช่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 แล้วแล้ว
คือตึกรอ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 มันขึ้นตึกก็ได้มั้งหรือเอาไง
รอเรามันก็ตึกรอมันก็ตึกรอหัวหน้าต่างก่อน
เออรอแบบโผล่หน้าต่างอะรอเกมเลยเกมเลย
ขึ้นไป
ตึกไหน
ตึกเดิม
ตัวเดิม
ตึกเดิมตึกเดิม
เดิมเลยพี่โต
รอรอรอ
ไอสองตัวเมื่อวานป่าวะ ถ้านั่นนั่นอยู่ชั้นกลางชั้นกลางเห็นแล้วชั้นกลางชั้นกลาง
รอรอรอมันดิ้งก่อนแล้วยิงพร้อมกันเลย
มันน่าจะโผล่ดาดฟ้านะ
เออเนี่ยเนี่ยยืนยิงได้เนี่ยขึ้นลิฟต์
มันอยู่ห้องฝั่งซ้ายห้องฝั่งซ้าย skeleton suit
เฮ้ยละเฮ้ยละ
น็อกหนึ่ง
ตายหมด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 
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำแล้วซ้ำตัวซ้ำตัวใต้บันไดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเคลียร์
เฮ้ยเอ้ยใครขึ้นไปชั้นชั้นใกล้ใกล้ใกล้ถึงศพแล้ว
ไม่มีไม่มียังไม่ถึงยังไม่ถึง
มีมี
ฮะ
ยิง
ใกล้ถึงศพมีคน
มันยิงมันยิงใครอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล้มมันล้มแล้ว
เจ๊พี่
นับจากชั้นนับจากชั้นบนสุดชั้นที่ห้ามั้ง
ลองลองจาก
ขึ้นไปขึ้นไป
มันไม่รู้ว่ามันมันดาวหรือเปล่านะ
ชั้นที่ห้าชั้นที่ห้านับจากบนสุดชั้นที่ห้า
ต้องปีนบันไดวะ
เฮ้ยมันลุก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 
ยิงดิ
ไม่ทัน
พี่หมอพี่หมอมาปีน
ไม่ทันไม่ทัน
พี่หมอปีนบันไดกับผม
ชั้นไหนดูดูดูผมหน่อย
พี่หมอ มาปีนบันได
เห็นแล้วอีกชั้นเนี่ยชั้นบนแหละ
ชั้นนั้นเลยชั้นนั้นเลยชั้นนั้นเลยระวังระวัง
ชั้นนั่นแหละ
โอ้โหเฮียมันนั่งรอ
มันดักมันดักเอ็ดวาวนะ
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ลงไปแก๊สแก๊ส
เดี๋ยว เปิดเปิดไมค์ดูฮัลโหลบรฮัลโหล
แก๊ส แก๊สมันเป็นแก๊สลงไป
พี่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 ไลจอยดูมั้งดิ
ทันทันทันอีกอีกสองนาทีอีกไม่อีกไม่ถึงสองนาทีแก๊สหาย
เมื่อวานผมมีเข็มอยู่แม่งอยู่ในกระเป๋า
ฉีดเข็มแดงปุ๊บต่อให้วิ่งไป
อ่าหายแล้วหายแล้วเออหายแล้วหายแล้วหายแล้วทานลงไปแล้ว
พี่โตพี่หมอพร้อมยังพี่หมอพอแล้วพอแล้วพร้อมยัง
เฮ้ยมีเสียงสองศพ มีเสียงสองศพ
ไอ้ยิวอาจจะเทรดได้
ศพไปยิวกับศพมัน
เออเนี่ยมันนอนตายอยู่เนี่ย
สวยครับผม
เฮ้ยมันเป็นเอ็ดวาวมันใช้เอ็ดวาวมันใช้เอ็ดวาว
ไม่ใช่ เอ เค เก็บเสียง
อันนี้ไม่ใช่ตัวที่ตาย
ระวังระวังมันอยู่ในห้องไหนป่ะ
มันตายคู่กับไอ้ยิวหรือเปล่าวะ
เออเนี่ยมันตายคู่กับยิวตัวที่ผมยิงเนี่ย
ขึ้นขึ้นไปดูอีกขึ้นขึ้นไปดูอีกขึ้นไปดูอีก
มันตายมันตาย
มันใช้โมเดลเดียวกับจักรยานพี่เอียงเหมือนกันเลยจะอ้วกหายเมื่อกี้นี่
นี่ฮอนด้าเนี่ยฮอนด้า
ใช่เหรอ
โอ้พี่เครื่องไรฟาน
เดี๋ยวมันอยู่ห้าสิบ
เครื่องไรฟานเครื่องไรฟาน
ที่ไทยเขาชอบเอาไปแต่งกันนะหมูป่า
ได้รถคลาสสิกรถคลาสสิก
อันนี้อะไรเนี่ย
วิ่งไปหาพานนะ
ผมโดนซุ่มโจมตี
วิ่งหาพานไปวิ่งหาพานไปจะเงียบได้วันนี้นี่ถ้าไม่ได้ยิงปืนนี่
เดี๋ยวหาไป
ตายหนึ่ง
ไอ้เด็กมันแบกจ้องจะแบกเป็นกระบอกที่ห้าอยู่เลยแบกมาสี่กระบอก
เทียบสงครามมาเลยสไนเต็มกระเป๋าเลย
เฮ้ยตลอดตลอดหิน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 ขวามีการเคลื่อนไหวด้านหน้าเลย
ผมผมว่า
อ๋ออ๋อ
ผมกำลังวิ่งกลับมาวิ่งมาเนี่ย
อ่า
ยิงแล้วพี่ตัว
ใช่ป่ะ
เนี่ยดูบนหินเนี่ยใช่ป่ะ
เฮ้ยแต่อาร์มแดงอาร์มแดงเนี่ย
ไหนที่ไหนเนี่ย
ฮอมีตัวหนึ่งฮอมีตัวหนึ่งฮอมีตัวหนึ่งฮอหนึ่งหลังหินสอง
อ่าไม่เจอเลยว่ะหลังหินอ่ะ
ผมกำลังอ้อมหิน
อันนี้ได้ไหม
กำลังไปกำลังไปผมกำลังไปหลังหิน
เดี๋ยวเข้าไปข้างหน้าเลยนะแบบหน้าหน้าเลย
โอเคพี่
ตรงฮอเลยเบิดดึงเดินความสนใจของมัน
ตัวฮอมีตัวหนึ่งผมอ้อมผมอ้อมหินอยู่ผมอ้อมหินอยู่
โอเคใครยิงวะ
ตายหนึ่ง
จะปาไปตรงฮอนะระเบิดอะอย่าเข้าใกล้ฮอ
จะไม่มีใครตายใช่ไหม
ยัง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 
อุ้ยผมตายไอ้เหี้ยเขาหัวสไนยิงเขาหัวผมไอ้ตรงฮออะ
หมดแล้วมั้งตรงเนี้ย
กระสุนจุดตีห้าเนี่ยเอาอ่ะยี่สิบนัด
เอาพี่ มันล้มมันล้มอุ้ยผมตาย เอ้าผมโดนผมโดนตรงไหนยิง ผมผมยิงมันล้มไปแล้วอ่ะผมผมตายเหมือนกันผมยิงมันล้มไปแล้ว
โดนเข้าหัวเกี้ยวกูไอ้เหี้ย
เอ็งตายแล้ว
ตายสองพี่พวกเราตายสอง